สวัสดีครับผม s-dimension นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับโน๊ตบุ๊ค ASUS ราคาไม่เกิน 15,000 บาทกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าใครเนี่ยต้องการที่จะหาโน๊ตบุ๊ค ASUS ราคาถูกๆ สักเครื่องหนึ่งหรือราคาหมื่นต้นๆเนี่ยไว้ใช้ work from home นะครับหรือว่าทำงานทั่วไปนะครับเรียนออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับแล้วก็สเปคประมาณไหนเนี่ยก็เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับในรุ่นที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับก็มีชื่อรุ่นว่า m509DA นะครับ br310t นะครับก็เป็นตัวซีรีส์ใช้งานทั่วไปนะครับหรือว่าซีรีส์แล็ปท็อปของ ASUS นั่นเองนะครับโดยรวมของ CPU ตัวนี้นะครับเลือกใช้เป็นตัว Ryzen 3 นะครับรหัส 3200U RAM ให้มาอยู่ที่ 4 GB นะครับก็สามารถเพิ่มได้อีก 1 ช่องนั่นเอง ส่วนเรื่องตัว Storage เนี่ยตัวนี้ก็ให้มาเป็น SSD 512 GB นะครับเป็น NVMe M.2 นะครับก็เร็วแรงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของตัว SSD สำหรับเรื่องของตัวจอนะครับตัวนี้ก็ให้จอมาที่ขนาด 15.6 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น HD นะครับก็ให้ panel มาเป็นแบบ TN นะครับส่วนในเรื่องของตัว Wi-Fi ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi 5 นะครับ 802.11 AC นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของตัว OS ที่ให้มานะครับก็จะเป็น Windows 10 Home นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆกันบ้างนะครับสำหรับพอร์ตตัวนี้เนี่ยก็จะมี USB 3.2 Gen 1 นะครับที่เป็น Type A เนี่ย1ช่องนะครับแล้วก็จะมี USB 3.2 Gen 1 Type C นะครับอีก 1 ช่อง แล้วก็มี Micro SD card reader นะครับมาให้ 1 ช่องนะครับ HDMI 1 ช่องนะครับแล้วก็ยังจะมี USB 2.0 Type A นะครับ2ช่องด้วยนะครับก็อันนี้ก็อาจจะเอาไว้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามันจะเป็น 2.0 อยู่นะครับก็ยังไม่ทิ้งจริงๆนะครับสำหรับ USB 2.0 นะครับสำหรับ ASUS ราคาหมื่นต้นๆนะครับแต่ก็คือสมราคาแหละนะครับประมาณนี้ 2.0 นี่ก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดธรรมดานะครับเผื่อใครไม่ถนัดพิมพ์ตัวเครื่องก็เชื่อว่ามีเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดตัวเครื่องใช้งานนะครับส่วนพอร์ตอีก1ช่องนะครับก็แน่นอนนะครับก็มาพร้อมกับ Audio Combo Jack นะครับ1ช่องนะครับทีนี้นะครับในส่วนดีไซน์เนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นโน๊ตบุ๊กใช้งานทั่วๆไปที่เป็นขนาด 15.6 นิ้วนะครับถามว่าเบาไหมนะครับจริงๆมันก็ประมาณ 1.9 กิโลก็ยังมีความหนาหน่อยๆนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้หนาขนาดที่แบบหนักอะไรมากนะครับก็คือถือว่าเบาแหละในโน๊ตบุ๊กขนาด 15 นิ้วนะครับก็เรื่องของวัสดุนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับทั้งเครื่องนะครับด้านหลังก็จะเป็นออกแนวแววๆนิดนึงนะครับก็ดูเรียบๆแล้วก็เรื่องของตัวที่ชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเบามากๆนะครับดูค่อนข้างเล็กเลยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับอะแดปเตอร์มือถือนะครับแต่ก็จริงๆก็ใหญ่กว่าหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าโดยรวมก็ถือว่าเล็กมากนะครับ ทีนี้ก็มาถึงในส่วนที่ทุกคนอยากรู้นะครับ Ryzen 3 3200U นะครับเป็นแบบ2 Core 4 Thread เนี่ยมาทำอะไรได้บ้างนะครับก็แน่นอนนะครับใช้งานเอกสารทั่วไปนะครับพิมพ์งาน Word Excel นะครับโหลดไฟล์ Excel สต็อกใหญ่ๆเนี่ยยังพอได้นะครับหรือว่า ทำงานด้าน Presentation PowerPoint อะไรต่างๆ นักเรียนนักศึกษานะครับใช้งานทั่วไปเรียนออนไลน์นะครับเขียนรายงานเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของพวกกราฟิกเบื้องต้น Photoshop แต่งรูปตัดต่อรูปธรรมดาเล็กๆน้อยๆก็พอได้นะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นเกมด้วยนะครับที่บางคนเนี่ยทำงานมาแล้วอยากผ่อนคลายนะครับเขาเล่นเกมได้ไหมเขาก็เล่นได้นะครับ PUBG Mobile Free Fire อะไรแบบนี้เท่าที่ผมลองFree Fire นะครับเล่นบน LD Player เนี่ยสบายๆนะครับเล่นได้นะครับ RAM 4 มาตรฐานก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าใครอยากอัพแรมหน่อยก็ดีนะครับเป็นแรม8ก็ถือว่าจะลงตัวมากๆนะครับสำหรับรุ่น M509DA ตัวนี้นะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของตัวสรุปนะครับว่าเจ้ารุ่น M509DA ตัวนี้ราคา 13,990 เนี่ยคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับก็จะมีบางคนที่ซื้อไปแล้วกลัวอนาคตนะครับ Windows 11 มารุ่นนี้อัพได้ไหมนะครับถ้า CPU สเปคพื้นฐานเนี่ยเขาได้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับเรื่องของตัวชิปนะครับที่ถกเถียงกันมาเยอะเลยนะครับเรื่องของ TPM เนี่ยตัวนี้มีไหมนะครับเท่าที่ผมไปดูมาในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็แจ้งว่ามีนะครับสำหรับ TPM นะก็เชื่อว่าแน่นอนก็อนาคต Windows 11 ก็น่าจะอัพได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอันนี้ก็หายห่วงได้เลยนะส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องพูดนิดหน่อยนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับที่เป็นขนาด HD ก็ต้องบอกว่า HD มันก็ทำงานได้นะครับดูพอดูหนังหรือว่า entertain อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ได้นะครับเล่นเกมอะไรต่างๆก็พอได้ แต่ถามว่าจะดีเท่า Full HD IPS ไหมก็คงไม่นะครับแต่ถามว่าเบื้องต้นทั่วไปเนี่ยมันก็สมราคาของเขานะครับ13,900ขนาดนี้ทำได้ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะสำหรับเรื่องของจอนะครับแต่ก็อันนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับคนบางคนที่อาจจะไม่ชอบ TN เลยอะไรแบบนี้ก็มีก็แนะนำอาจจะต้องเพิ่มงบหน่อยไหมนะครับไปพวก VivoBook Series จะดีกว่านะครับหมื่นปลายๆพวกนี้ถึงจะได้ IPS นะครับแต่รุ่นนี้เป็นหน้าจอ TN แล้วก็ HD ด้วย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสตรงนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับจอ TN ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับก็คือเราทำงานเราก็ต้องมองตรงๆอยู่แล้วนะครับ IPS คือ in plane switching ก็คือตั้งอยู่ตำแหน่งไหนก็คือเห็นสีเท่ากันหมดทุกตำแหน่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปนั่งในจุดที่เพี้ยนไปจากจุดที่เรานั่งตรงๆนะครับมันก็จะสีก็จะ drop ๆนิดนึงมันก็จะดูไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่นะครับแต่ในความเป็นจริงก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็คงนั่งทำงานนั่งเรียนออนไลน์นะครับนั่งเล่นเกมแบบตรงๆอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็มองข้ามไปได้นะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของสีหน้าจออะไรประมาณนั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำโน๊ตบุ๊ก ASUS M509DA นะครับที่เรียกได้ว่าใช้งานทั่วไปนะครับเรียนออนไลน์ทำงานเบื้องต้นสบายๆนะครับก็ถ้าใครมีคำถามทิ้งไว้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับถ้าผมรู้ผมจะรีบเข้าไปตอบให้เลยนะครับหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยอีกก็คลิกเข้าไปดูที่ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีเรื่องของตัวลิงก์ของร้าน IT ชั้นนำนะครับผมก็จะใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับก็เข้าไปเช็คราคาหรือเข้าไปสั่งของกันเลยก็ได้นะครับก็จะมีบอกสเปครายละเอียดโดยรวมนะครับอยู่ด้านในนั้นหมดเลยนะครับสำหรับผม S-DIMENSION ก็คงมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมีโน๊ตบุ๊ก ASUS อะไรมาแนะนำกันอีก หรือว่าจะมีอะไรมารีวิวให้ดูกันก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ